คาถาปลุกตะกรุด ตั้งนะโมสามจบ เอหิสาริกา จงมาด้วยนะโมพุทธายะ จากนั้นให้อธิษฐานเอาเถิด ตะกรุดดอกนี้จะแรงตามแรงแห่งศรัทธา และแรงอธิษฐาน พกตะกรุดนี้ไว้ ยาจกยากจนจะกลายเป็นเศรษฐี เศรษฐีจะกลายเป็นมหาเศรษฐี คนโชคร้ายกลับกลายเป็นคนโชคดี คนไม่มีโชคจะมีโชค คนไม่มีเมียจะมีเมีย จะรอดพ้นจากภัยอันตรายทุกชนิด กันดวงแย่ แก้ดวงตกได้ดีนัก หลวงปู่ศักดิ์ลบผงถอดหัวใจมหาบุรุษ แปดพุทธคง หนึ่งคงเสน่ห์ สองคงเมตตา สามคงนิยม สี่คงโชคลาภ ห้าคงโภคทรัพย์ หกคงสมบัติ เจ็ดคงอำนาจ แปดคงความสุข ประจุอยู่ในใจกลางตะกรุดดอกนี้ กลึงด้ายแดงทะลุใจ ใจคนเป็นยังไง โดนตะกรุดดอกนี้ทะลุใจได้หมด หญิงสาว หญิงสวย หญิงแก่ แม่ม่าย ก็ยอมใจชอบเราหลงเราได้ ทำอะไรก็ติดหนึบอย่างนั้น ด้ายแดงเสกทะลุใจคนทั้งหลาย ด้วยตะกรุดดอกนี้